สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรอักษรศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาเอเชียตะวันออก หลักสูตรปรับปรุงพุทธศักราช 2564 วิชาเอกวิชาโทจีนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ของสาขาวิชาและพี่ๆกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อาจารย์กุยครับ
ะ
พี่เต้ยครับ
พี่รุ้งค่ะ
พี่อุ้มค่ะ
และพี่บาบาร่าค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าหลักสูตรนี้รับผิดชอบโดยสาขาวิชาภาษาจีน ภาควิชาภาษาปัจจุบันตะวันออก คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ลักษณะเด่นของหลักสูตรนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าแน่นและครบทุกทักษะในการเรียนภาษาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง พูด อ่าน เขียนค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ สิ่งที่โดดเด่นของสาขาวิชาภาษาจีนก็คือ ยังมีการสอดแทรกวัฒนธรรม วรรณกรรม และประวัติศาสตร์จีนรวมเข้าไว้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่านอกจากจะได้ภาษาแล้วนะคะ ยังได้ความรู้เกี่ยวกับประเทศจีนอีกด้วยค่ะ จริงไหมคะพี่นุ่ม
อันนี้จริงค่ะ โดยปกตินะคะ พวกเราชาวอักษร การเรียนวัฒนธรรมควบคู่กับภาษาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ และวิชาที่โดดเด่นมากๆนะคะ ก็คือวิชาภาษาจีนโบราณและก็ภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ โดยวิชาภาษาจีนโบราณนะคะ จะถือว่าตอบโจทย์มากๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนได้เข้าใจถึงรากของภาษา และก็วิธีการใช้ตัวอักษรที่ต่างจากเดิมค่ะ รวมไปถึงยังได้เรียนวรรณกรรมและก็งานเขียนในยุคโบราณอีกด้วย เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่สนใจทั้งภาษาและก็วรรณกรรมเป็นอย่างมากค่ะ และอีกหนึ่งวิชานะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้มาอยู่กับอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ วิชานี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
วิชานี้นะครับทุกคนจะได้เรียนความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เรียนเนี่ยก็มีศิลปะวัฒนธรรม สังคม ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ไทยอย่างคร่าวๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปเล่าให้กับนักท่องเที่ยวจีนฟังได้นะครับ โดยวิชานี้นะครับที่เด่นมากก็คือเราจะมีการทดลองให้ทุกคนเป็นมัคคุเทศก์ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะมีการไปศึกษานอกสถานที่กันด้วยครับ
โอ้โห เมื่อกี้พอได้ฟังรายละเอียดของวิชาการท่องเที่ยวนี่น่าสนใจมากค่ะ อยากรีบลงทะเบียนเลย แล้วอย่างนี้ถ้าน้องๆที่สนใจเข้าที่นี่ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าศึกษาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ตามระบบ TCAS ก็จะแบ่งออกเป็น 3 รอบ รอบที่ 1 รอบ Portfolio รอบที่ 2 โควตาและรอบที่ 3 รอบ Admission แต่สำหรับน้องๆที่สนใจเข้าศึกษาสาขาวิชาภาษาเอเชียตะวันออก วิชาเอก หรือวิชาโทภาษาจีน น้องๆจะต้องสมัครเข้ารอบที่ 3 โดยยื่นคะแนนสอบเข้าโครงการปกติคณะอักษรศาสตร์ไม่แยกสาขาวิชาซะก่อนค่ะ และเมื่อน้องๆได้รับสิทธิ์เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรแล้ว ในปีที่ 2 เทอม 2 น้องๆจึงจะสามารถยื่นเกรดตามรายวิชาที่กำหนดเพื่อเลือกภาษาจีนเป็นวิชาเอกหรือวิชาโทต่อไปได้ค่ะ
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เราต้องแย่งกันเข้าเหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเราสามารถ ทำตามเกณฑ์ที่คณะกำหนดก็จะสามารถเข้าได้แล้วค่ะ ก็ตามเกณฑ์ของคณะสำหรับน้องๆที่สนใจเข้าศึกษาวิชาเอกหรือวิชาโทภาษาจีน น้องๆจะต้อง ลงทะเบียนวิชาสาขาระดับต้นของคณะ ก็จะมีภาษาจีนเบื้องต้น 3 การฟังและการพูดภาษาจีน 1 โดยน้องๆจะต้องเรียนภาษาจีนเบื้องต้น 1 ภาษาจีนเบื้องต้น 2 มาก่อนนะคะ ซึ่งก็จะนับรวมเป็นวิชาเลือกเสรีค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจภาษาจีนเป็นวิชาเอก น้องๆจะต้องทำผลการเรียนตาม ที่คณะกำหนดนะคะ ก็จะมีภาษาจีนเบื้องต้น 1 ภาษาจีนเบื้องต้น 2 ไม่ต่ำกว่า 3 ภาษาจีนเบื้องต้น 3 และการฟังและการพูดภาษาจีน 1 ไม่ต่ำกว่า 2.5 สำหรับน้องๆที่สนใจภาษาจีนเป็นวิชาโทนะคะ น้องๆจะต้องมีผลการเรียนใน 4 วิชาข้างต้นนะคะ ไม่ต่ำกว่า 2.5 ทุกรายวิชาค่ะ
พี่เต้ยคะ แล้วถ้าน้องๆที่ทางบ้านไม่พร้อม คณะมีแนวทางการช่วยเหลืออะไรไหมคะ
มีแน่นอนครับสำหรับคณะอักษรศาสตร์ของเราเนี่ยมีทุนการศึกษามากมายหลายประเภทเลยแบ่งโดยคร่าวๆครับเป็น3ประเภทด้วยกัน 1 ก็คือเป็นทุนของ คณะอักษรศาสตร์ของเราก็จะมีทุนอุดหนุนค่าลงทะเบียนเรียนครับแล้วก็เป็นทุน สำหรับนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีครับ ในส่วนประเภทที่2ครับก็จะเป็นกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาครับมีทั้งกยศและกรอเลย นอกจากนี้นะครับในภาควิชาของเราก็ยังมีโครงการพิเศษด้วยนั่นก็คือโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศครับ ก็จะได้แก่โครงการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศหลักสูตร3+1ครับหมายถึงเรียนที่คณะอักษรศาสตร์3ปีแล้วก็เรียนที่ประเทศจีน1ปีครับนอกจากนี้ก็จะมีโครงการภาษาจีนระยะสั้นด้วยซึ่งก็จะจัดทำในช่วง ปิดภาคการศึกษาฤดูร้อนครับ
ว้าว สาขาวิชาภาษาจีนมีโครงการที่น่าสนใจมากมายมากเลยค่ะ อาจารย์คะ แล้วน้องๆทางบ้านสงสัยค่ะว่าจบอักษรเนี่ยสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างคะ
อ๋อเยอะแยะเลยนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังสงสัยนะครับว่าเรียนอักษรแล้วจบไปจะทำอาชีพอะไรได้บ้างนะครับนอกจากครูบาอาจารย์แล้วนะครับ นอกจากอาชีพที่พูดไปแล้วนะครับก็ยังสามารถประกอบอาชีพอื่นๆได้ด้วยนะครับเช่น เจ้าหน้าที่องค์การระหว่างประเทศนะครับ พนักงานในธุรกิจนำเที่ยวเช่นมัคคุเทศก์หรือว่าจะเป็นล่ามเป็นนักแปลเป็นแอร์โฮสเตสนักหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับมีอาชีพที่น่าสนใจหลากหลายมากเลยครับ
ค่ะ ได้ข่าวมาว่าสาขาวิชาภาษาจีนกิจกรรมแน่นจริงไหมคะพี่อุ้ม
จริงค่ะ โดยกิจกรรมหลักของสาขานะคะ ก็จะมีกิจกรรมวันตรุษจีนค่ะ กิจกรรมส่องเอเชียตะวันออก แล้วก็กิจกรรมสานสัมพันธ์พี่น้องเอกจีนค่ะ นอกจากกิจกรรมข้างต้นแล้วนะคะ ทางสาขาภาษาจีนเนี่ยยังมีการจัดการแข่งขันด้านวิชาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดสุนทรพจน์จีน การแข่งขันพากย์เสียงภาษาจีน และก็การเขียนเรียงความภาษาจีนค่ะ ทางนี้เพื่อที่จะพัฒนาทักษะในด้านต่างๆให้แก่นักศึกษานั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าหลักสูตรนี้นะคะ วิชาการก็ครบ แล้วก็กิจกรรมก็แน่นกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับน้องๆค่ะก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะคะ
再见。
再见。